ดาบพิฆาตกลางหิมะ หลังจากที่ดูดาบพิฆาตจบ ใครหลายๆ คนก็คงจะสงสัยปริศนามากมายที่เกิดขึ้นในซีซั่นแรกที่มันทิ้งเป็นปริศนาให้เราเอาไปคิดเอาเอง คาดเดาไปต่างๆ นานา ก่อนที่เราจะดูซีซั่น2นะครับ คลิปนี้เราก็จะมารวบรวมปริศนาในภาคแรก การคาดเดาว่าซีซั่น2เราจะได้เจออะไรบ้าง และรวบรวมปริศนาต่างๆ ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจ หรืออาจจะโผล่มาในซีซั่น2ก็เป็นไปได้ ซึ่งผมเนี่ยก็ดูทั้งภาคไทย และซับไทยก็ดูซ้ำถึง 2-3 รอบเลยทีเดียว ซับไทยว่าสนุกแล้วลองภาคไทยเข้าไป ดูจนหยุดไม่ได้ ก่อนอื่นก็ขอเตือนก่อนนะครับว่าใครที่ยังไม่ได้ดูดาบพิฆาตกลางหิมะซีซั่น1จบเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องไปหาดูกันก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยจะไม่เข้าใจ และจะมีบางฉากที่เป็นการ spoil ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจที่ผมพูดก็เป็นไปได้ หรือใครที่มีข้อสงสัยนอกเหนือจากที่ผมพูด ก็สามารถพิมพ์ comment ไว้ด้านล่างได้เลย เพื่อแชร์ประสบการณ์ในการดูซีรีส์ให้กับคนอื่น เพราะแต่ละคนมีการตีความที่แตกต่างกันออกไป และขอย้ำว่านี่เป็นการคาดเดาของผมเท่านั้น เป็นการคาดเดาในเรื่องภาค 2 และข้อสงสัยปริศนาของดาบพิฆาตกลางหิมะซีซั่น1ตามความเข้าใจของผมที่ผมสงสัย โดยปริศนาแรกนั่นก็คือการตายของแม่พระเอกใครที่ดูภาคแรกจบแล้วก็จะเข้าใจว่าพระเอกเนี่ยต้องการแก้แค้นให้กับแม่ของตัวเอง ภาคแรกพระเอกก็สืบจนรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าแม่ของตัวเอง นั่นก็คือคนในวัง แม่ของพระเอกถูกลอบทำร้าย และตอนนั้นก็ยังตั้งครรภ์พระเอกอีกด้วย สุดท้ายก็ได้หนึ่งชื่อ นั่นก็คือหานเตียวซื่อขันทีที่อยู่ในวัง โดยสุดท้ายเขาก็ถูกสี่พี่น้องกำจัด นั่นก็คือพี่สาวของพระเอก2คนกับน้องชายของพระเอกร่วมกันฆ่า แล้วก็ยังมีบุตรบุญธรรมอีกหนึ่งคน ก็ได้กำจัดขันทีคนนี้จนสำเร็จ โดยขันทีคนนี้ก็คือ quest ใหญ่ที่พระเอกต้องทำก่อนจบภาคแรก มีนามว่าหานเตียวซื่อ แล้วเขายังเป็นอาจารย์ของเจ้าข่ายศิษย์ร่วมสำนักของพี่สาวคนรองของพระเอก โดยคนแรกถูกกำจัดไป แต่ว่าคนที่สั่งฆ่าจริงๆ นั้นอยู่ในวังและมีอำนาจมากๆ ผมก็คาดการณ์ว่าเขาก็คือฮ่องเต้ หรืออาจจะไม่ใช่ฮ่องเต้ก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นนางใน อย่างไทเฮาฮองเฮาก็สามารถสั่งฆ่าแม่ของพระเอกได้เหมือนกัน เพราะว่าภาคแรกนะครับยังไม่มีการบอกอย่างชัดเจนว่าคนที่สั่งฆ่าแม่ของพระเอกนั้นเป็นใครกันแน่ แต่คนที่สั่งฆ่าจะต้องเป็นคนที่มีอำนาจมากๆในวัง เพราะว่าสามารถรวบรวมเหล่าขุนนางจำนวนมากกำจัดแม่ของพระเอก เพราะว่าแม่ของพระเอกเองก็มีวรยุทธ์ที่สูงส่ง หากไม่ใช่3ยอดฝีมือระดับท็อปของยุทธภพก็ไม่สามารถจะสู้กับแม่ของพระเอกได้เหมือนกัน โดยจำนวนคนที่ลอบฆ่าแม่ของพระเอกหนึ่งในนั้นก็คือหานเตียวซื่อ แต่ที่เหลือนะครับยังไม่ได้ระบุออกมา หรือยังไม่ทราบจำนวนคนที่แน่ชัด แต่คิดว่าน่าจะเป็นเหล่ายอดฝีมือ และเหล่าขุนนางที่มีฝีมือมากๆอยู่ในนั้น เพราะตัวของหานเตียวซื่อเองก็เป็นยอดฝีมือเหมือนกัน ถึงจะเป็นขันทีแต่เขาก็จัดอยู่ว่าเป็นยอดฝีมืออันดับต้นๆของแคว้น โดยภาค 2 ผมมาคาดการณ์ว่าพระเอกจะต้องตามหาว่าคนที่เหลือที่ฆ่าแม่ของตัวเองนั้นเป็นใคร และอาจจะต้องแก้แค้นพวกเขาให้ได้ โดยการฆ่าให้หมด ซึ่งพระเอกของเราทีแรกก็เหมือนจะไม่โหดเหี้ยม แต่เจอคนที่ฆ่าแม่ของตัวเองก็โหดเหี้ยมทันที คนที่2ที่ผมสงสัยก็คือจางจี้ลู่เสนาบดี แห่งเมืองหลวง ในภาคแรกผมยังไม่เห็นว่าเขานั้นใช้วรยุทธ์ได้ แต่มีสิทธิ์เป็นไปได้สูง ที่เขาจะเกี่ยวข้องกับการฆ่าแม่ของพระเอก ขนาดตัวเขาเองที่จะฆ่าพ่อของพระเอก ไม่อยากให้พระเอกสืบทอดอำนาจต่อจากพ่อ นั่นก็คือตำแหน่งอ๋องแห่งเปยเหลียง เป็นการสืบทอดบรรดาศักดิ์ถาวร ส่งผ่านสายเลือดเท่านั้น โดยคนสุดท้ายที่ผมสงสัยก็คือแม่ทัพใหญ่แห่งเมืองหลวง เขาอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ฆ่าแม่ของพระเอกก็เป็นไปได้ แต่ยังไม่มีอะไรมาพิสูจน์ และตอนสุดท้ายเอง พวกเขาก็ยังร่วมมือกับพระเอกอีกด้วย ในการกำจัดขันทีอย่างหานเตียวซื่อ ข้อสงสัยที่ 2 แม่นางหมีแพนด้าหรือแม่นางเฮอเฮอแห่งร้านขายเนื้อ ที่ผมเรียกว่าแม่นางหมีแพนด้าก็คือสัตว์เลี้ยงของนางเนี่ยเป็นหมีแพนด้าโดยนางชอบขี่หมีแพนด้าตามพระเอกตั้งแต่ออกจากเปยเหลียง โดยนางมีภารกิจคือฆ่าพระเอก แต่ก็เหมือนการช่วยพระเอกมากกว่า เพราะว่าตอนเด็กแม่ของพระเอกเป็นคนที่ช่วยนางไว้ และนางยังเป็นตัวตนที่ยังเป็นปริศนาอยู่ เพราะว่ามีวรยุทธ์ที่ร้ายกาจมากๆ และตอนสุดท้ายนางยังช่วยพระเอกในการเปลี่ยนถ่ายโชคชะตาของพระเอกที่อาจารย์ทวดแห่งเขาหลงอู่คิดจะถ่ายโอนโชคชะตาของเขาให้กับพระเอก แต่ว่าแม่นางเฮอเฮอก็ได้เปลี่ยนถ่ายโชคชะตา โดยการใช้วิชาลับเคลื่อนย้ายโชคชะตามาไว้กับตัวเอง เป็นการรับเคราะห์แทนพระเอกถือเป็นการตอบแทนบุญคุณอย่างหนึ่งของแม่พระเอก 3. ใครคือยอดฝีมืออันดับหนึ่งกันแน่ หลายคนก็คงเข้าใจว่าหวังเซียนจือคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในซีรีส์ดาบพิฆาตกลางหิมะ ใครหลายๆ คนก็อวยเขาอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเทพกระบี่หรือหวนก้าวกระบี่ คนสนิทของพระเอกก็เป็นยอดฝีมือเหมือนกัน แต่ก็ยังแพ้ให้กับหวังเซียนจือ โดยหวังเซียนจือนั้นเรียกตัวเองว่าเป็นยอดฝีมืออันดับ 2 ซึ่งเรื่องนี้เองผมก็ยังสงสัยว่าถ้าหวังเซียนจือเป็นยอดฝีมืออันดับ 2 ใครจะเป็นยอดฝีมืออันดับ 1 กันแน่ โดยทีแรกผมคิดคาดเดาไปถึงแม่ของพระเอก แต่เอาไปเอามาคิดว่าแม่ของพระเอกก็คงไม่ใช่ และมีทฤษฎีหนึ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดนั่นก็คืออาจารย์ของแม่นางเฮอเฮอเพราะก่อนที่ปรมาจารย์หรืออาจารย์ทวดของเขาหลงอู่จะตายได้พูดต่อหน้าพระเอกกับแม่นางเฮอเฮอว่าเจ้าเป็นศิษย์ของตาแก่นั่นเหรอซึ่งอาจารย์ทวดนะครับเป็นคนที่มีอายุมากที่สุดแล้วในภาคนี้อายุมากถึง100 กว่าปี แต่ว่าอาจารย์ทวดแห่งเขาหลงอู่ก็ยังบอกว่าแม่นางเฮอเฮอเป็นศิษย์ของตาแก่นั่นเหรอหรือตาแก่นั่นอาจจะเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของแผ่นดินนี้ก็เป็นไปได้ แต่ยอดฝีมือคนอื่นไม่เคยพบเจอเพราะว่าหวังเซียนจืออาจจะเป็นคนเดียวที่พบเจอเขาเพราะหวังเซียนจือเรียกตัวเองว่าเป็นยอดฝีมืออันดับ2ของยุทธภพและตอนท้ายหลี่ชุนกังหรือเทพกระบี่กหลุดมาว่ามีผู้เฒ่าคนหนึ่งที่แข็งแกร่งกว่าหวังเซียนจือนั่นก็คือผู้เฒ่าเมื่อ500 ปีก่อน ซึ่งอาจจะเป็นยอดฝีมือในยุคนั้น เราก็ต้องรอดูภาค 2 ว่าผู้เฒ่าคนนี้จะมาปรากฏตัวในภาค 2 หรือไม่ 4. ปริศนาตระกูลอู่คนที่ดูข้ามไปก็คงไม่เข้าใจว่าตระกูลอู่คืออะไรตระกูลอู่ก็คือตระกูลของแม่พระเอกตอนนั้นแม่พระเอกหนีออกมาจากตระกูลอู่เพราะรักกับพ่อพระเอกตระกูลอู่อดีตแล้วเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของแผ่นดินแต่ด้วยเหตุที่ว่าไม่มีคนที่สามารถสืบทอดวิชากระบี่ได้ตระกูลอู่จึงตกต่ำลงมาเรื่อยๆและตระกูลอู่ยังมีหนี้แค้นกับแม่พระเอกซึ่งพระเอกก็ต้องมารับเคราะห์แทนคนที่ตามฆ่านั่นก็คืออู่ลิ่วติ่งหนึ่งใน ยอดฝีมือกระบี่แห่งสุสานตระกูลอูมีกระบี่มากมายอยู่ในมือเขาและยังเป็นคู่หูกับมือกระบี่อีกคนหนึ่งที่วรยุทธ์ไม่ด้อยกว่ากันเลยนั่นก็คือชุยวาแต่ก็ยังสงสัยว่าทำไมคู่นี้ถึงต้องตามฆ่าพระเอกความแค้นที่แม่ของพระเอกหนีออกมาจากตระกูลถึงต้องตามฆ่ากันเลยหรือนี่เป็นสิ่งที่ผมสงสัยว่าความแค้นระดับไหนที่ต้องให้คนรุ่นหลังในตระกูลมาตามฆ่าแต่ตอนนั้นนะครับทั้งสองคนเนี่ยตามฆ่าพระเอกแต่ถูกหลี่ชุนกังขัดขวางไว้เพราะพวกเขาไม่สามารถสู้หลี่ชุนกังได้และนี่ก็เป็น4ปริศนาที่ผมยังสงสัยอยู่และคาดเดามาให้ทุกคนฟังกันว่าทฤษฎีเหล่านี้เป็นไปได้หรือไม่แล้วต่อไปก็เป็นการคาดเดาอีกว่าภาคที่2เราจะต้องเจออะไรกันบ้างโดยภาคแรกทิ้งปริศนาภาคต่อไว้มากมายโดยเรื่องแรกนั่นก็คือคู่พระนางของเราภาค2จะต้องมาเป็นศัตรูกันหลายคนคงรู้ใช่ไหมครับว่าเจนหนีหรือสาวใช้ประจำตัวของพระเอกที่สนิทมากๆนั่นก็คือองค์หญิงองค์สุดท้ายของราชวงศ์ชูที่ล่มสลายไปด้วยกองทัพเป่ยเหลียงนางเป็นทายาทหนึ่งเดียวของราชวงศ์ชูและตอนสุดท้ายก็ได้สืบทอดอาณาจักรชูโดยนางจากพระเอกไปเพื่อกลับไปยังแคว้นชูซึ่งภาค2ก็คาดการณ์กันว่านางกับพระเอกจะต้องมาเป็นศัตรูกันเพราะว่ากองทัพเป่ยเหลียงก็คงได้รับหน้าที่ทำสงครามกับแคว้นชูอีกครั้งสิ่งที่จะเกิดขึ้นเรื่องที่2คือการทัศนาจรครั้งที่3ของพระเอกโดยพระเอกออกท่องยุทธภพมาแล้วถึง2ครั้งครั้งแรกก็คือไปกับหวนก้าวกระบี่โดยไปแบบอดๆอยากๆเหมือนขอทานแต่ครั้งที่2ก็คือเรื่องราวในภาคแรกที่เราเจอกันไปแบบเทพถูคนรอบตัวล้วนแต่เป็นยอดฝีมือกินอยู่อย่างสบายและยังมีกองทัพอักษรเฟิ่งนำทัพไปอีกด้วยไปแบบมหาเศรษฐีใครๆก็หวาดกลัวโดยภาคนี้ก็ไปแวะเวียนและทำความสัมพันธ์ยึดครองเป็นพันธมิตรกับสำนักต่างๆมากมายโดยตอนสุดท้ายพ่อพระเอกก็ได้บอกว่าพระเอกจะต้องออกทัศนาจรหรือเดินทางท่องยุทธภพอีกครั้งหนึ่งโดยมีจุดหมายเป็นแคว้นศัตรูที่แคว้นนั้นรวมมือกันฆ่าแม่ของพระเอกก็เป็นไปได้เรื่องที่จะเกิดขึ้นเรื่องที่3การกลับไปเจอกันอีกครั้งของเผยหนานเว่ยชายาคนปัจจุบันของจิ้งอันอ๋องแน่นอนว่านางมีความเป็นมาที่ไม่แน่นอนและได้ถูกสวีเฟิงเหนียนหรือพระเอกของเราแย่งชิงมาจากจิ้งอันอ๋องซึ่งปัจจุบันนางก็อยู่ที่เปยเหลียงโดยซูลู่ชานเป็นคนที่พานางกลับมาโดยภาค2ผมยังคาดเดาไม่ออกว่านางจะมีความเป็นมายังไงกันแน่หรืออาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับจิ้งอันอ๋องถึงยอมแต่งงานเข้าไปอยู่ในจวนแล้วอย่างลูกชายของจิ้งอันอ๋องก็ยังแอบชอบนางอีกต่างหากสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเรื่องที่4ก็คือการเปิดฮาเร็มของพระเอกหลายๆคนก็คงจะคิดว่าภาคแรกเนี่ยมันยังฮาเร็มไม่สุดใช่ไหมภาค2ยังต้องมีฮาเร็มมากขึ้นกว่านี้อีกเพราะพระเอกของเราลายล้อมไปด้วยสาวงามมากมายที่จริงแล้วนะครับพระเอกของเราเนี่ยชอบแค่นางเอกคนเดียวนั่นก็คือเจียงหนีแต่ว่าพระเอกเนี่ยมีสาวรับใช้มากมายที่คอยปฏิบัติล้วนแต่เป็นสาวสวยทั้งนั้นที่ผมนับเล่นๆเนี่ยภาคแรกเนี่ยก็มีถึง7คนด้วยกันขอบอกตามตรงว่าผมยังจำชื่อไม่หมดเลยและอาจจะได้รู้ประวัติความเป็นมาของสตรีที่พระเอกเจอเป็นคนแรกในเรื่องภาคแรกนั่นก็คือจิ้งจอกขาวบอกตรงๆนะครับว่าผมยังจำชื่อเธอไม่ได้ก็เลยเรียกว่าจิ้งจอกขาวไปก่อนแต่ใครที่ดูดาบพิฆาตหิมะแล้วก็คงจะเข้าใจว่าผมหมายถึงใคร โดยประวัติโดยละเอียดของจิ้งจอกขาว แม้แต่สีเชียวเองก็ยังไม่สามารถสืบได้ว่านางมีความเป็นมายังไงกันแน่ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปอย่างที่ 5 นั่นก็คือพระเอกได้ขึ้นเป็นอองแห่งเปยเหลียง ซึ่งเป็นสิ่งที่พ่ออย่างจวีเซียวต้องการบังคับบัญชาการกองทัพแห่งเปยเหลียง อาชาเหล็กที่แข็งแกร่งที่สุดในแคว้น และสิ่งสุดท้ายเป็น quest ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของพระเอกก็เป็นไปได้ เรื่องนี้ไม่มีใครช่วยพระเอกได้ เพราะว่าพระเอกได้สาบานและสัญญากับหวังเซียนจือว่าเขาจะเป็นผู้ต่อสู้ หรือจะต้องเอาชนะหวังเซียนจือให้ได้ และหวังเซียนจือเองก็รับคำท้านั้น ซึ่งแม้แต่หลี่ชุนกังก็ยังไม่สามารถสู้หวังเซียนจือได้ นี่เป็น quest ที่ใหญ่ที่สุดของพระเอกในภาค 2 ก็เป็นไปได้ เพราะว่าการสู้กับหวังเซียนจือ ซึ่งเป็นยอดฝีมืออาจจะเป็นการสู้ครั้งสุดท้ายของเขา แม้แต่หวนก้าวกระบี่ก็ยังหมดแรงที่จะสู้กับหวังเซียนจือ นี่ก็เป็นเรื่องราวการคาดเดาทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในภาค 2 แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้อาจจะไม่ได้จบภายในแค่ภาค 2 อาจจะมีภาค 3 ต่อก็เป็นไปได้ เพราะถ้าหากเล่าเรื่องทั้งหมดนี้กว่าพระเอกจะไปทัศนาจร ไปยังแคว้นศัตรูที่ฆ่าแม่ของพระเอก เรื่องราวก็คงจะจบในภาค 2 แล้ว ยังไม่ต้องพูดถึงการสู้รบกับนางเอก การโค่นคนที่อยู่เบื้องหลัง ในการฆ่าแม่ของเขาที่ทรงอำนาจมากๆ ในวังหลวง นี่ก็เป็นการคาดเดาในเรื่องทั้งหมดของผม หากมีข้อสงสัยที่ผมยังไม่พูดถึงก็สามารถ Comment บอกผมด้านล่างได้เลย หรือใครที่มีอะไรที่แนะนำเห็นต่างจากผม ก็สามารถ Comment แชร์ประสบการณ์หรือความคิดเห็นกันได้อ๋อแล้วขอแทรกปริศนาอีกปริศนาหนึ่งนะครับ นั่นก็คือใครยังจำคนรักของพี่ใหญ่ของพระเอกได้บ้าง นั่นก็คือศิษย์น้องของเจ้าสำนักบูตึงที่เป็นคนถ่ายทอดต้าหวงถิงให้กับพระเอก ซึ่งศิษย์น้องคนนี้นะครับอนาคตภายหน้าจะเป็นเจ้าสำนักบูตึงคนต่อไป ตอนสุดท้ายนะครับตอนที่เทพกระบี่ดิชุนกัง ต่อสู้กับหวังเซียนจือขณะนั้นเองว่าที่เจ้าสำนักน้อยของบูตึงก็ได้เข้าฌานอย่างปริศนา และเจ้าสำนักบูตึงก็ได้บอกว่าเหมือนว่าเขากำลังจะตื่นขึ้นมาท่านผู้ชมคิดว่าเจ้าสำนักน้อย มีวิญญาณหรือใครกำลังจะตื่นขึ้นมา ขนาดเจ้าสำนักของบูตึงคนปัจจุบันยังบอกว่าใครกันแน่ที่ทำให้เจ้าตื่นขึ้นมาได้ นี่ก็เป็นข้อสงสัยข้อสุดท้ายที่ผมแทรกเข้ามา และก่อนจากกันไป ขอให้ทุกคนกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรา ถ้าหากคลิปนี้กระแสดี ก็จะมีคลิปแนวนี้ออกมาอีกเรื่อยๆ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ